เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาHOTNEWS กดหมายเลข 52
อีกหนึ่งประเด็นสุดท้ายนะครับน้องปลื้มปุริมนะครับคว้าปริญญาตรีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับได้สำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกว่าภูมิใจสุดๆเลยนะครับสำหรับบัณฑิตป้ายแดงอย่างน้องปลื้มปุริมนะครับรัตนเรืองวัฒนานะครับนักแสดงวัยรุ่นสุดฮอตนะครับมากความสามารถจาก GMM TV นะครับที่ล่าสุดเนี่ยคว้าปริญญาตรีนะครับคณะรัฐศาสตร์นะครับแล้วก็รัฐประศาสตร์นะครับสาขารัฐประศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยได้ทุ่มเทนะครับแม้จะทำงานควบคู่กันไปด้วยนะครับจนสามารถคว้าปริญญามาครองได้สำเร็จคุณผู้ชมนะครับงานนี้ก็มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงแล้วก็เหล่าบรรดาแฟนคลับนะครับก็แสดงความยินดีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับที่มหาลัยเชียงใหม่เมื่อวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับทางรายการของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องปลื้มปุริมด้วยนะครับ
โอ้ ค่ะดีใจด้วยนะคะคณะรัฐศาสตร์เลยเหรอเรียนรัฐศาสตร์เลยเหรอสาขารัฐประศาสนศาสตร์นะคะ
ครับ
อุ้ยนี่เราจะมีอนาคต นิทนายหรือว่าอาจจะเป็นนั่งอยู่ในศาลอะไรอย่างนี้นะในอนาคตก็เป็นได้นะคะก็ยินดีกับบัณฑิตหลายๆท่านด้วยเนาะรับปริญญากันไปนะคะช่วงที่ผ่านมานะคะ
ใช่
อ่ะอันนี้ก็เป็นข่าวในวงการบันเทิงที่เรานำมาอัปเดตกันนะคุณผู้ชมเจอกันแบบนี้ทุกเช้าอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนกันด้วยเรื่องของสุขภาพค่ะ